จากความกุ๊กกิ๊กของเจ้านายหนุ่มกับเลขาสาว เตรียมรับความดราม่าที่แท้จริง พูดคุยสองหนุ่มข้างตัวจิตสกาว บอลกำมัน และฟลุตชินภัทร ละครอุบัติร้ายอุบัติรัก
ค่ะละครอุบัติร้ายอุบัติรักนะคะ เราก็จะได้ชมกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็ค่ำคืนนี้ สาม ตอนนี้ก็มีอะไรที่เรียกว่าจะเกิดดราม่าที่แท้จริงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ระอุฮะ
ระอุถึงแม้ว่า
ความน่ารักของเจ้านายกับเลขายังคงมีอยู่นะแต่ว่ามันจะมีอะไรให้เราต้องลุ้นต้องตื่นเต้น
เจ้าของเจ้านายกับเลขา เออ ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมาพูดคุยกับสองหนุ่มคนนี้เลยนะคะ
อ๋อ
ก็คือบอลกำมันแล้วก็ฟลุตชินภัทรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีคร
่ะ
ะนี่ก็เป็นวิดีโอคอลสดๆจากห้องนอนของบอลกำมันเลยใช่ไหมคะ
ับ
แล้วก็
อ่าอ่าเป็นห้องเรียกว่าส่วนตัวแล้วกัน
เออ
อ่ะแล้วฟลุตล่ะฟลุตอยู่ห้องไหนถ้าพี่บอลเนี่ยเขาอยู่ในห้องส่วนตัว
ครับผมผมก็อยู่อ่าในบ้านครับอยู่ในบ้านเป็นในห้องนอนครับผม
อ่าถามก่อนว่าสงกรานต์ไปไหนมาไหนหรือเปล่าไม่ควรจะไปเนาะไม่น่าจะได้ไปไหนเนาะ
เออใช่ค่ะทำอะไรบ้างช่วงสงกรานต์คะ
พี่บอลก่อนเลยพี่บอลก่อนเลยครับ
เก็บตัว ครับคือผมเนี่ยอยากจะออกไปเที่ยวมากเพราะว่าถนนมันโล่งมาก
อืม
อ่า
อยากจะแบบเอ่อในที่ที่เขาไม่ไปกันแล้วและอยากไปมากแต่ก็แบบแอบกลัวนิดๆว่าแบบเราจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ได้กลัวรับเชื้อนะกลัวแพร่เชื้อ
ใช่กลัวแพร่เชื้อมากเพราะผมก็ไปไปแบบเอ่ออยู่ในวงการบันเทิงแล้วคนในวงการบันเทิงติดเยอะมากก็เลยแบบเฮ้ยเราเรา
อืม
ค่ะ
มีเชื้อวะอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบ
เอา
วิตกนิดหน่อย
อืม
เออ
ค่ะ
ใช่
ดีแล้วรับผิดชอบสูง
ใช่
ครับ
ค่ะ
รุดล่ะคะ
ครับผมผมก็สงกรานต์นี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยครับแต่ว่ามีไปช่วงก่อนสงกรานต์แล้วพอไปแล้วกลับมาว่าแบบโหมันเริ่มแบบกลับมาแพร่อีกครั้งก็เลยแบบเอ้ยสงกรานต์ขอหยุดดีกว่า
อืม อ่
อืม
ครับผม
า
ค่ะดีแล้วดีแล้วนะคะเราต้องกลัวไว้ก่อนนะคะค่ะอ่ะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องงานกันบ้างนะคะงานละครตอนนี้เอ่อของฟลุตนี่ดูเหมือนว่าเราได้ชมฟลุตเนี่ยห้าวันเลยนะคะ ทั้งมายาเสน่หาแล้วก็อุบัติร้ายอุบัติรักเล่นนี่
ครับผม ใช่
แตกต่างกันเลยนะคะสอง character แต่ว่าเข้ากันได้ดีมากเลย
เรื่องหนึ่งเป็นพระ
เออ
เรื่องหนึ่งเป็นผี
เออ
ครับ <laughs> ไม่เป็นคนปกติสักเรื่องเลยครับตอนนี้
<laughs> เอาเอาเอาพระหรือผีก่อนดีคะ
เอาเอาพระก่อนไหม
เออเอาพีก่อนเอาพีก่อนอ่ะขอ
เอาผีก่อนเหรออ่ะ
อ่ะ
พีก่อน
เอาผีก่อน
อ่าผีในมายาเสน่หาเป็นยังไงคะ
มายาเสน่หา
ก็ผีในมายาเสน่หาเนี่ยจะตอนนี้เพิ่งเริ่มมาแล้วจริงๆเริ่มมา
เออ
เมื่อเมื่อสัปดาห์นี้แหละครับที่ที่เริ่มเปิดก็
ค่ะ
เป็นเป็นเรียกว่าเป็นแก๊งดีกว่าเพราะว่าผมจะอยู่กับพี่เอกแล้วก็
อืม
กับ
อ่า พี่แก๊งแก๊งผี
ฟอร์จูนอืม
ใช่พี่ฟอร์จูนใช่ครับผมซึ่งแก๊งนี้เนี่ยก็จะมีบทบาทช่วงหลังๆในการที่จะ
อ่า
ช่วยเหลือชาคีอะครับผม
แต่ว่า
ก็ต้องรอติดตามดูว่าเฮ้ยชาคีจะกลับไปเป็นมนุษย์ได้ไหม
ตรงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนมานั่งหรอกพี่
แล้วจะกลับไปเป็นยังไงแล้วสามคนนี้จะช่วยอะไรได้บ้างก็ต้องรอดู
ครับ ผมบอกเลยพี่ ที่สำคัญ
อุ้ยคุณผีช่วยด้วยนะเนี่ย
เออ เออคุณผีช่วยด้วยอย่างนี้ต้องเจอต้องเจอเอ่อหมอผีปราบอะไรนะคะข้าวสารเสก
เดี๋ยว
เออมือปราบข้าวสารเสก
แบบว่า
อ๋อ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวผมมามาสานข้าวสารให้ครับ
อ่ะงั้นผีแล้วมาพระไหมคะ
เอ่อเดี๋ยวขอถามบอลนิดนึง
อ่า
อ่ะ
เพราะว่า
เอามนุษย์ก่อนนะ
ครับ
บอลเองเนี่ยเห็นบอกว่าก็จะมีเอ่อผลงานใหม่
อีกหนึ่งบทบาท
อีกหนึ่งบทบาทนะ
การเป็นพิธีกร
อ๋อครับ
ค่ะ
ใช่ ฝากเนื้อฝากตัวเป็นพิธีกรมือใหม่ด้วยนะครับก็ได้เป็นพิธีกรชายคนแรกของรายการในตำนานครับผู้หญิงยกกำลังแจ๋วครับ
ค่ะ
นี
โอ
และอีกหนึ่งบท่
้
เออ
บาทครับ
เขาเห็นความเป็นหญิงใช่ไหม
ค่ะ
อะไรนะครับ
เขาเห็นความเป็นสาวของของพี่ใช่ไหม
ใช่เห็นความเป็นสาวของผมครับแฮ่ไม่ใช่สิ
อ่ะ นักแสดงแซวกันเองแล้วนะคะอ่ะต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างมันท้าทายเรายังไงบ้างกับการเป็นพิธีกร
คือมันใหม่สำหรับผมมากแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจจะทำแล้วดีไหมนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับ
อ่า
ก็ค่อนข้างใหม่
เออ
อาจจะเห็นว่าผมเป็นคนพูดเยอะมั้งครับก็เลยจับผมไปเป็นพิธีกรซะเลยอะไร
เหมาะนะ
อ่
อย่างเงี้ย
เออ
า
ไม่พูดเยอะแต่สนุกด้วยนะกระล่อนด้วยนะพี่ว่าเหมาะเลย
โอ้อันนี้ก็คือพาไปนอกสถานที่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับบอลก็จะพาไปเที่ยวพาไปอ่าในที่ที่น่าสนใจครับใครที่เป็นแบบอ่า
อ่า ค่ะ
ผู้ชายที่ไม่รู้จะพาคุณแฟนไปเที่ยวไหนก็มาดูเราได้
นี่
นี
เออ
ประสบการณ์ก็สูงเลยสิอย่างเงี้ย
่
ไม่เลยครับโอ้โหนี่ผมมาตามสคริปต์ล้วนๆเลยครับ
เออฟลุตฟลุตอย่าอย่าฟังพี่บอลพูดอะไรมากนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์อะไรบอลเหล่านั้นนะคะอ่ะกลับมาที่ละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันเลย
ครับ
อ่า
นะคะนั่นก็คือเรื่องอุบัติร้ายอุบัติรักนะ
ครับ
อืม
ครับ
คะอ่ะทีนี้มาบทบาทของฟลุตอันนี้เรื่องนี้รับบทเป็นพระ
อืม
อ่า
นะคะ ค่ะ
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็บอกเลยว่าเป็นเป็นพระ
เขาอยู่ที่
เรื่องแรกเลยที่ได้รับบทเป็นพระเต็มตัวขนาดนี้
<laughs>
คนแค่แป๊บเดียวนะที่เหลือก็บวชเลยนะครับผม
เออเออ
ก็เอ่อบอกเลยว่า ผมมาเคยเล่นเป็นเนนมาก่อนเคยเล่นเป็นเนน
พี่ เขาหลอก
ครับ
เรื่องตอนเป็นเนนเนี่ยเราโกนหัวจริงไงเราก็
ถึงจะอยู่หน้าได้
อืม
ทำเอฟคิวอะไรเงี้ยผมมันก็พอได้พอได้แต่พอมาเล่นเป็นพระเต็มตัวเนี่ย
ใจผมพี่ก็นึกถึงเขา
รอบเนี้ยผมติดละครหลายเรื่องมากก็เลยแบบเฮ้ยโกนไม่ได้
อาตมาคิดว่า ถ้าพี่จะจดจำ
อ่า
ก็เลยต้อง
ความรู้สึกในอดีต
เอฟเฟกต์ แทนนะครับพอทำเป็นเอฟเฟกต์แทนเนี่ยความยากมัน
ค่ะ
โยมพี่จะเรียนรู้จากมัน
เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ
อืม
ทุกอย่างมันจะ
อยู่กับปัจจุบันอย่างยอมรับ
ลำบากขึ้นหลายเท่ามากหนึ่งเลยหัวมันจะแบบตึงมากเหมือน
และเข้าใจสิ่งที่ผ่านมาจะดีกว่า
อืม
ฉีดโบท็อกซ์แบบ หลายรอบตลอดเวลา <laughs> ร้อนมากชุดด้วยอะไรเงี้ยครับรวม
อาตมาเองก็ไม่หนี
อืม
ถึงคำพูดที่พระก็เวลาพอเหมือนแบบคนที่เป็นพระอะไรเงี้ยเขาก็จะมีวิธีการพูดหรืออะไรที่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปก็ต้อง
แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เรียนรู้
อื
เออใช่
ต้องพูดช้าลงอะไรด้วยเนาะ
ม อ่าค่ะ
ใช่
ขอเวลาให้อาตมา
รวมหรือว่าเวลาพูดเนี่ยมันก็จะต้องแบบเป็นกลางหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ค่ะอ่า
ค่ะแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่ในชุดเอ่อนักเรียนอยู่นะ
นักเรียน
ครับก็ฝืนๆเพราะว่าก็จบมานานแล้ว
เออ
ฝืนๆใช้คำว่าฝืนๆหน้ายังได้อยู่ไม่เป็นไร
ครับ
เออแต่ถ้าบอลนี้คงยากเนาะ
อ่า
โอ้ยจริงๆผมก็เด็กนะครับใจผมเด็กอยู่ตลอดเวลา
แต่บอลน่ะเรื่องนี้ได้แสดงเป็นคน พี่ชายที่แสนดีผู้ชายที่ด
อืม อืม
ีมีแต่ให้อีกแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าทุกเรื่องที่ผมได้รับมามันเป็นตัวตนของผมมากครับผมเป็นคนดีมาก
อ่ะแล้วเรื่องร้ายๆล่ะ
เรื่องร้ายไม่ใช่ครับปฏิเสธเสมอครับเรื่องร้าย
อ๋อ
อืม
ผมรีบรีบแอดได้ไหมครับเนี่ย
<laughs> ก็ก็ก็เป็นเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ของจิตนะครับเพราะว่าเราจะกุมความลับทุกอย่างเราจะคอยช่วยเขาเสมอตั้งแต่
อื ม
สมัยเรียนยันยันมาทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะรู้ทุกอย่างผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อึดอัดสุดแล้วเพราะว่าเรารู้ทุกอย่างแต่เราพูดไม่ได้
ค่ะ อืม
อืม
เราก็ต้องคอยช่วยจิตคอยแบบห้ามให้คุณโมงรู้ห้ามให้คุณคุณม่อนรู้อย่างเงี้ยครับมันก็จะ
ค่ะ
ค่อนข้างยากและความ character ของตัวละครของตินเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบ กระเปิบกระปาบด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างขัดกับสิ่งที่เขาทำด้วยมันก็สนุกดีอะไร
อ่าอ่ะทีนี้ที่ผ่านมาที่เราได้เห็นก็คือจะเป็นความกุ๊กกิ๊กของเลขากับเจ้านายเนาะแต่ว่าที่เราโปรยไว้ก็คือความดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้คือ
ค่ะ
เหมือนคนดูโดนหลอกหลายทีละเหมือนจะดราม่าใน
อืม
teaser แล้วก็มากุ๊กกิ๊กแต่เดี๋ยวเห็นว่าจะมีดราม่าที่แท้จริงเข้ามาเป็นยังไงคะ
เออ เออ
ใช่
ก็ ก็บอกเลยว่าดราม่าเนาะ <laughs> จริงๆเรื่องก็ค่อนค่อนข้างดราม่าครับเดี๋ยวพอเดี๋ยวเนี่ยช่วงเนี้ยเดี๋ยวคุณม่อนจะเริ่มมาเจอกับจิตรกาวแล้ว
ใช่
อืม
เดี๋ยวมันจะเริ่มแบบความดราม่าขึ้นที่ความกุ๊กกิ๊กอะไรมันก็ยังมีเรื่อยๆแหละแต่ว่า
อืม อืม
มันจะเป็นเริ่มดราม่าหม่นๆแล้วตัวละครผมเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเข้ามาแล้วมันก็จะ เริ่มดราม่าครับแต่ต้องรอดูว่ามันจะดราม่ายังไง
พระเข้ามาดราม่าปุ๊บเลย
อ๋อ
เออ
เออเพราะว่าพระพูดกับพี่แล้วบอกว่าอะไรนะเรา
อย่าหนี
เราจะไม่หนีแล้วใช่ไหมอะไรประมาณเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงละ
อ่า อ่า
เออ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของออฟฟิศล่ะคะ
ครับ
จะมีความดราม่าในออฟฟิศ
ส่วนออฟของออฟฟิศเนี่ยคือจะไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่แต่ มันจะมีเรื่องที่เข้ามาเกี่ยวเยอะมากแล้วผมเนี่ยไม่สามารถที่จะพูดได้คือจิตเขาก็พยายามเอาเอาชนะ อ่าความผิดของเขาด้วยความดีที่เขาทำให้คุณโม
อืม
คอยดูกันว่ามันจะแบบมันจะเครียดขนาดไหนจริงๆผมเนี่ยเป็นคนที่แบบจับตาดูตลอดเวลาแล้วแบบช่วยได้ไหมวะช่วยได้ไหมวะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แล้วเหมือนเมื่อกี้ที่ทั้งคู่โปรยไว้ว่าเดี๋ยวจิตกับคุณม่อนจะเจอกัน
ใช่
โอ้แค่พูดตรงนี้นี่ก็คือรอความดราม่าแล้วนะว่าคือคู่กรณีเขาเจอกันน่ะ
ค่ะ ค่ะใช่คือเรื่องนี้เนี่ยเอ่อเปิดเรื่องมาเนี่ยคือตัวของมงเองกับตัวของเอ่อ จิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเนี่ยแบบดราม่ากันกันเลย เพราะเขารู้แล้วว่าใครเป็นคนทำร้ายใช่ไหมคะ
อืม
ก็รอลุ้นอยู่นะ พอจะบอกใบ้คงไม่บอกอะนะ <laughs> ว่ามันจะกลับมาไม่ไม่มันจะกลับมาถึงคือดูไปทุกครั้ง
อย่าถามเลยครับเขาไม่ยอมบอกเราหรอก
อืม
เราก็ลุ้นนะ ว่าความ
จะรู้ความจริงเมื่อไหร่
เออความจริงจะรู้เมื่อไหร่ว่าคนนี้แหละเป็นคนที่ไปขับรถชนพี่สาวที่ตัวเองรักอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นมันจะเริ่มจากจุดนี้เลยใช่ไหมคะนับจากนี้ไปหรือเปล่า คนดูจะได้เห็นปัจจุบันมากขึ้นไหม
ครับ ใช่ครับใช่
เริ่มจะ เริ่มจะไขอะไรบางอย่างออกมาเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
อืม
เพราะว่าคือยิ่งอยู่ใกล้กันมากอะครับ คือการโกหกมันก็จะน้อยลง เพราะว่าด้ว่ยอ่า
นี
<laughs> มีคำคม ด้วยระหว่างเลขากับเจ้านายที่แบบต้องอยู่ใกล้กันมากแล้วคือเจ้านายก็ไม่ให้เขาลาออกเพื่อเพื่อเขาที่เพื่อเขาจะแก้แค้น
อ่า อ่า
อืม
ที่เขาทำกับพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าค่ะ
แบบเข้มข้นมาก
เออเพราะฉะนั้นถ้าเราโกหกใครไว้อย่าอยู่ใกล้เขาถูกไหมคะ
อืม
ๆอ่ะใช่ไปครับดี
อันนี้คือสิ่งที่บอลสอนทุกคนเอาไว้นะคะ
ว่า
ไม่ใช่อยากโกหกเป็นสิ่งที่ดีครับ
โอเค
เออ
โอ้จบได้สวยจบได้สวยมากค่ะอ่ะ
โอเคค่ะ
รักษาสุขภาพกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ฟลุตแล้วก็บอลนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคร
ขอบัคุณค
บ
ค่ะ
่ะ
ครับ